ร่วมงานแต่งน้องชาย เซนต์ ธราภุช มิวนิษฐา พร้อมด้วยลูกสาวน้องมาริน ร่วมงานแต่งน้องชายคนดังไฮโซฮิม อิสริยภาพน่ารักและอบอุ่นมาก เป็นภาพที่อบอุ่นมากเมื่อเซนต์ ธราภุช คูหาเปรมกิจ พร้อมด้วยภรรยาคนสวย มิวนิษฐา และลูกสาวน้องมารินแท็กทีมกันทั้งครอบครัวเพื่อไปร่วมอวยพร และร่วมแสดงความยินดีกับน้องชายคนกลางฮิม อิสริยะคูหาเปรมกิจ หรือที่รู้จักกันคือไฮโซฮิม เข้าพิธีแต่งงานแล้วกับเจ้าสาวสุดสวย โดยบรรยากาศของพิธีมั่นและพิธีลองฉานองตาลเมื่อค่ำคืน วันที่ สิบสี่ ตุลาคม เป็นไปอย่างน่ารัก และอบอุ่นจริงๆ ได้เห็นภาพความรักความผูกพันของพี่ชายน้องชายตระกูลคูหาเปรมกิจกอดอวยพรกันและกัน นอกจากนี้ยังได้เห็นภาพความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องมาริน กับชุดเดรสฟูฟ่องหลานสาวสุดที่รักไปร่วมอวยพรคุณอาฮิม ด้วยบอกเลยว่าสาวน้อยชนะเลิศทั้งงานไปเลย เพราะได้ไปยืนอยู่อย่างใกล้ชิดทุกโมเมนต์งานแต่งของคุณอาจริงๆ ทั้งนี้ไฮโซฮิมคูหาเปรมกิจทายาทคนกลางหมื่นล้านตระกูลค้าทองคำแท่งน้องชายของเซน ธราภุชคูหาเปรมกิจแม้จะไม่ค่อยออกสื่อสักเท่าไหร่แต่ก็เป็นที่รู้จักกันดีเพราะเขาเคยมีหวานใจเป็นดาราสาวคนดังด้านการทำงานนอกจากช่วยงานธุรกิจของครอบครัวเขายังมีธุรกิจนำเข้ารถยนต์อิสระ ในนามบริษัทรอยัลมอเตอร์จำกัด โดยดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารและผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะ